วิธีการลบข้อความ Gmail ทั้งหมดในมือถือให้ทำตามขั้นตอนนี้เลย ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราอยู่ในแอป Gmail นะครับ ให้เราออกจาก Gmail ก่อน จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับแนะนำเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เข้าไปเลย เมื่อเข้าเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าหน้า Google Search หรือว่าหน้าของ Google ที่เราใช้ในการค้นหาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกอีเมลที่เราต้องการลบข้อความก่อนนะครับ โดยจะกดไปที่รูปบัญชี Gmail ของเราตรงนี้นะครับ กดไปเลย จากนั้นกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีหลาย Gmail เพื่อนๆก็เลือก Gmail ที่เพื่อนๆต้องการจะลบข้อความใน Gmail ได้เลย โอเค ในลำดับต่อไปนะครับ ให้เรามากดตรงจุด 3 จุดตรงนี้ และกดไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับในหน้าของ Google นะครับ ก็จะแสดงผลเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามากดตรงจุด 9 จุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นจุด 9 จุดในลักษณะนี้เนาะ กดไปเลย และเลือกไปที่ Gmail นะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ และเมื่อเรานะครับอยู่ในหน้าของ Gmail ที่แสดงผลเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปในลักษณะนี้แล้ว แนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆมากดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็กดเพิ่มเติมตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับให้กดเลือกไปที่อีเมลทั้งหมดตรงนี้เลย และให้เรานะครับกดไปที่กรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกข้อความใน Gmail ทั้งหมด จากนั้นกดไปที่ตัวหนังสือสีฟ้าที่เขียนว่าเลือกทั้ง และก็จะเป็นจำนวนข้อความฉบับอีเมลที่อยู่ใน Gmail ของเรานะครับ ก็กดเลือกทั้งตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับ กรณีที่เราอยากจะลบอีเมลทั้งหมด ก็กดไปที่รูปถังขยะตรงนี้เลย โอเค จากนั้นจะมีข้อความเด้งแจ้งเตือนนะครับว่าเรายืนยันที่จะลบอีเมลทั้งหมดหรือไม่นะครับ ถ้าเรายืนยันก็กดตกลงได้เลย จากนั้นนะครับ Gmail ก็จะทำการลบอีเมลทั้งหมดที่อยู่ใน Gmail ของเรานะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆกดลบทั้งหมดแล้ว มันยังมีอีเมลที่ตกค้างอยู่นะครับ ก็ให้เรากดเหมือนเดิมเลย กดไปที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดลบตรงนี้เลย ก็ตรงนี้อาจจะเป็นบั๊กบางอย่างที่เราไม่สามารถลบได้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีขึ้นก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีนี้ได้เลย ส่วนมากก็ลบอีกไม่เกินสัก 1-2 ครั้งเนาะ จากนั้นนะครับเมื่อลบข้อความ Gmail ในโฟลเดอร์อีเมลทั้งหมดแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่ถังขยะตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ โอเค ก็ข้อความใน Gmail ที่เรากดลบไปเมื่อกี้นะครับ ในโฟลเดอร์อีเมลทั้งหมดก็จะถูกย้ายมาที่โฟลเดอร์ถังขยะในหน้านี้นะครับ และอีเมลทุกฉบับเหล่านี้จะถูกลบแบบถาวรอีก 30 วันนะครับ ก็ถ้าเกิดในกรณีที่เราอยากจะลบเลยทันที ก็กดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมช่องบนสุดตรงนี้เลย จากนั้นนะครับก็กดเลือกทั้ง แล้วก็จะเป็นฉบับอีเมลทั้งหมดที่อยู่ในถังขยะอีเมลของเรานะครับ กดไปเลย โอเค และเรานะครับสามารถกดลบทิ้งถาวรตรงนี้ได้เลย โอเค จากนั้นก็จะขึ้นการแจ้งเตือนเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเรายืนยันที่จะลบก็กดตกลงได้เลย โอเค ก็ในถังขยะนะครับไม่มีอีเมลที่ตกค้างแล้วนะครับ แสดงว่าข้อความที่เราได้ลบไป จะกลายเป็นการลบข้อความแบบถาวรแล้วนะครับ รวมไปถึงอีเมลทั้งหมดก็ไม่มีแล้วนะครับ และกล่องจดหมายก็จะไม่มีอีเมลเหมือนกันก็ตรงนี้นะครับจะช่วยล้างข้อมูล ล้างข้อความเก่าๆที่อยู่ในอีเมล และเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่การใช้งานให้กับ Google ด้วยนะครับ แต่ก็จะมีข้อระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ คือเพื่อนๆที่มีข้อความที่สำคัญ และยังจะใช้ประโยชน์ในบางข้อความได้ภายในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดใช้วิธีการลบทั้งหมดในลักษณะนี้อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะแก้ด้วยการเลือกทั้งหมด และยกเลิกการเลือกอีเมลที่สำคัญสำคัญไว้นะครับ จากนั้นก็ลบอีเมลที่ไม่สำคัญออกให้หมด ก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่ในอีเมลของเราได้ดีเลยนะครับ ก็เพียงวิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการลบข้อความอีเมลทั้งหมดที่อยู่ในบัญชี Gmail ของเรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามกันดูได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ